พี่ผมมาหาพี่เก่งอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่น้องอยู่นี่
เอาพี่เก่ง ทำรถเองเลยเหรอพี่
ทำเองทุกคัน เบามาถ่ายคลิปใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
โอเคได้ครับพี่เดี๋ยวผมรอ
แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อย
พี่มาขอคุยด้วยหน่อยพี่
ติดกล้องเลยนะ
นานๆมาหาทีเมื่อกี้ผมเห็นพี่นั่งทำรถอยู่คนเดียวนี่พี่ทำเป็นเหรอพี่
ขอบคุณมากน้อง พี่เนี่ยนะเล่นรถมือสองมา20กว่าปีนะไม่ต่ำกว่า25ปี ใช้รถมือสองมาตลอดแล้วรถมือสองที่พี่ใช้มันเก่าเพราะเมื่อก่อนไม่มีตังค์ซื้อนะ
อืม
แล้วพอขับไปซ่อมไปขับไปซ่อมไปจนมันเข้าใจความรู้สึกของคนที่ขับไปซ่อมไปเขาเป็นยังไงนะเราทำรถเองด้วยนะรถมือสองเนี่ยเราทำเองทุกคันนะฮะจนมีประสบการณ์25 ปีที่ผ่านมา มันทำให้เรารู้ว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไรปัญหาคนใช้รถมือสองคืออะไร
แล้วเมื่อก่อนพี่ไปโดนอะไรมาบ้างพี่ตอนที่เล่นรถแรก
โอ้ตอนรถมือสองตอนนั้นขับไปดับกลางถนน นะฝนตกต้องเข็นจากเลนขวาไปเลนซ้ายขับไปที่ปัดน้ำฝนไม่ติดนะต้องเปิดกระจกเอามือเข้าไปจับที่ปัดน้ำฝนแล้วชัก ลูดเอง
ๆอืม
โอ้โห ทรมานมากตัวนั้นแล้วฝนก็ตกเปียกก็เปียก
โอ้แล้วพี่เป็นไงมาไงมาเปิดเต็นท์เนี่ยพี่
นะทรมาน ด้วยความชอบบ่าว คือพี่เนี่ยนะ ชอบรถมือสองแล้วก็ทำรถมือสองกันมากับกลุ่มเพื่อนน่ะทำกันมาแบบมาตลอด ช่วงที่แก๊สแพงๆนะพี่เดินสายติดท่อแก๊สกันเอง นะ
อืม
ช่วงล่างเสีย อะไรเสียเครื่องเสียเกียร์ยกเกียร์พี่ทำกันเองหมด
เออพี่ผมเห็นลูกน้องพี่ก็มีทำไมพี่ยังทำรถเองอีก
มันต้องผ่านตาเราคุณภาพเนี่ย มันต้องผ่านเราทุกขั้นตอน อะไรที่เราไม่ได้ดูเองเนี่ยเราจะรู้สึกมันที่เหมือนโรคจิตอ่ะมันไม่พอไม่เห็นด้วยตัวเองแล้วมันรู้สึกว่าไม่ควรปล่อยไม่น่าปล่อยให้ลูกค้า
งี้รถทุกคันก็ผ่านมือพี่หมดเลยสิครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเราดูเองหมดทุกคันนะครับเป็นรถบ้าน 100% นะฮะเราไปซื้อมากับเจ้าของที่เขาขายเองเลยนะเพราะฉะนั้นรถเนี่ยเราจะได้รถบ้านแท้ๆคุณภาพดีแน่นอนรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพี่ไม่เคยเอาเข้าเต็นท์
อย่างนี้มาออกรถกับพี่นี่ก็แบบได้เลยดิ
ได้เพราะว่ามันง่ายตรงที่พี่นี่มีไฟแนนซ์รองรับทุกไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะ คนค้ำก็ไม่ง้อนะเอกสารผ่านง่ายไว นะ ติดเรื่องอะไรมาคุยกับพี่
อ๋อถ้าผมอยากได้จากผมอยากได้รถสักคันนี้ถ้าแบบไปเต็นท์อื่นไม่ได้นี่มาเต็นท์นี้พี่ช่วยดันได้ใช่ไหม
มาได้เลยนะมีหลายคนแล้วที่ออก รถเนี่ยกับพี่เนี่ยคือไปที่อื่นมาแล้วอกหักนะแต่มาออกกับพี่ได้เขาดีใจเขาได้รถไปใช้นะที่แล้วรถที่พี่ส่งถึงมอบลูกค้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 คันนะตรงนี้พี่เปิดมา10 ปีนะ เพราะฉะนั้น รถที่เราส่งมอบถึงมือลูกค้าเนี่ยเป็นรถที่คุณภาพทั้งนั้นนะครับไม่เชื่อนะครับไป search ใน Google นะคำว่าจริงใจออโต้สุขาภิบาล 5 search แล้วจะเห็นทุกช่องทางนะครับดูในรีวิวใน Google ได้เลยดูในรีวิวในเพจได้เลยว่าลูกค้าพูดถึงพี่ยังไงนะลูกค้าที่ได้ทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็นปากต่อปาก นะ
อ๋อดีเลยครับพี่
คุณภาพ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมยินดีครับ